สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนทุกท่านมารู้จักคำว่า การแพทย์แม่นยำ หรือ Precision Medicine
หลายคนอาจสงสัยว่าคืออะไรและเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่ายีนกันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไร ยีนถูกเก็บอยู่ในสารพันธุกรรมที่เรียกว่า DNA เป็นข้อมูลหรือโค้ด ซึ่งทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะของเรา ไม่ว่าจะเป็นสีผม สีผิว สีตา ส่วนสูง รวมทั้งการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย โดยยีนนั้นถูกส่งต่อมาจากพ่อแม่ ทำให้เรามีลักษณะเหมือนทั้งพ่อและแม่ของเราค่ะ
สำหรับการแพทย์แม่นยำ หลายคนอาจสงสัยว่ามันคืออะไร การแพทย์แม่นยำ คือ แนวคิดทางการแพทย์ที่ปรับการรักษาให้เหมาะกับตัวบุคคล และดูแลรักษาอย่างลึกซึ้ง ตรงจุด โดยเฉพาะโรคที่ซับซ้อน เช่น มะเร็ง หรือโรคทางพันธุกรรม ดังนั้นการตรวจวิเคราะห์ยีนเป้าหมาย จึงเป็นการรักษาเพื่อให้ถูกคน ถูกโรค และได้ผลดีที่สุดครับ
หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยว่าการแพทย์แม่นยำนั้นดีอย่างไร และต่างจากการรักษาแบบเดิมอย่างไร มาดูกันค่ะ การแพทย์แม่นยำคือการใช้ข้อมูลทางพันธุกรรมจากเทคโนโลยีใหม่การถอดรหัสพันธุกรรม ซึ่งแตกต่างกันในแต่ละบุคคล มาประกอบการรักษาเพื่อเลือกการรักษาตามพันธุกรรมของคนคนนั้น ส่วนการรักษาแบบเดิมคือ เมื่อคนไข้เป็นโรคหนึ่งโรค การรักษาจะเหมือนกันหมดในทุกคน ทำให้มีคนบางคนไม่ตอบสนองต่อการรักษาเหมือนคนอื่น
ในปัจจุบันการแพทย์แม่นยำถูกนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้านครับ ด้านมะเร็ง ปัจจุบันสามารถถอดรหัสพันธุกรรม ได้ทั้งจากเลือดและชิ้นเนื้องอกของคนที่เป็นมะเร็ง และนำข้อมูลพันธุกรรมมาเลือกการรักษาสูตรเฉพาะสำหรับพันธุกรรมที่เจอในบุคคลนั้นๆ ด้านการเลือกใช้ยา ผู้ป่วยบางคนมีพันธุกรรมที่มีความเสี่ยงสูงต่อการแพ้ยารุนแรงได้ การตรวจพันธุกรรมก่อนที่จะใช้ยาทำให้ลดอัตราการแพ้ยารุนแรงลงได้ชัดเจน ด้านโรคหายาก ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่มีอาการของโรคหายาก ซึ่งส่วนใหญ่ไม่สามารถให้การวินิจฉัยได้ด้วยการตรวจทั่วไป เทคโนโลยีใหม่การถอดรหัสพันธุกรรม สามารถให้การวินิจฉัยโรคบางโรคได้ โดยเฉพาะโรคหายาก และนำไปสู่การรักษาได้ในบางโรคที่มียารักษาเฉพาะเจาะจง และลดการตรวจวินิจฉัยโรคที่ไม่จำเป็นได้ครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้ในหญิงตั้งครรภ์ ตั้งแต่ตรวจหาคู่เสี่ยง การทำเด็กหลอดแก้ว การคัดเลือกตัวอ่อนอีกด้วย ด้านโรคติดเชื้อ ปัจจุบันมีการนำข้อมูลพันธุกรรมของเชื้อโรค เช่น เชื้อวัณโรค มาประกอบในการเลือกใช้ยา เนื่องจากเชื้อบางสายพันธุ์มีพันธุกรรมที่ดื้อต่อยาวัณโรคทั่วไป จำเป็นต้องใช้ยาสูตรพิเศษ การใช้ข้อมูลพันธุกรรม จะช่วยให้คนที่ติดเชื้อวัณโรคดื้อยา ได้ยาสูตรพิเศษใช้ตั้งแต่แรก และด้านสุดท้าย กลุ่มโรคไม่ติดต่อ ใช้เพื่อวางแผนป้องกันดูแลสุขภาพของประชาชน เช่น บางคนมีพันธุกรรมไขมันในเลือดสูง ควรดูแลสุขภาพ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง และตรวจเลือดดูไขมันตั้งแต่เนิ่นๆ
หลายคนอยากรู้ว่าแล้วใครบ้างที่ควรส่งตรวจ แนะนำในคนที่มีความเสี่ยงเช่น ต้องใช้ยา มีอาการที่น่าสงสัย หรือมีประวัติครอบครัวเป็นโรคทางพันธุกรรมค่ะ ในส่วนของค่าตรวจนั้นในปัจจุบันไม่แพงเหมือนในสมัยก่อน สามารถเข้าถึงได้ สิทธิการรักษาบางสิทธิสามารถส่งตรวจได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากรับชมวิดีโอ ทุกท่านคิดอย่างไรกับการแพทย์แม่นยำบ้าง น่าสนใจไหมครับ สำหรับวันนี้ผมต้องรีบไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ